สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมคนส่องเลขนะครับ วันนี้มากับเป่าเอกคนใหม่แล้วก็น้องต๋องนะครับ มาอยู่ที่วัดปกล้างนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็วันนี้พาทุกคนมาขอโชคเนาะจริงๆแล้วปกติแล้วฤดูนี้เนี่ยเขาเริ่มทำนาปังกันนะทุกคนก็แต่ตำนานทางที่ เคยมาป้าเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงฤดูที่การทำนาเนี่ยช่วงที่ข้าวมันกำลังตั้งรวงอะไรเงี้ย ก็จะมีงูใหญ่ออกมาในบริเวณทุ่งนาเนาะจะเห็นเป็นรอยร่องในการเลื้อยของงูใหญ่ของที่นี่ เพราะเขาเชื่อว่าที่เนี่ยมีงูใหญ่เฝ้าสมบัติอยู่ท่านผู้ชมเนาะแต่เรามาวันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนในบริเวณสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีการทำพิธีอะไรบางอย่างเนาะด้านหลังผมนี่จะมองเห็นเป็น เจดีย์โบราณทุกคนแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เขาเคยมีตำนานเล่าไว้ท่านผู้ชมและตรงนี้ก็จะมีสายสิญจน์เนาะในการทำพิธี เราเคยมา สองครั้งท่านผู้ชมเนาะรอบแรกเลขเข้ารอบสองก็เลขเข้า แต่ว่าก็ ตรงมาช่วงในฤดูฝนพอดีก็เลยไม่ได้มาตามให้ แต่วันนี้เนี่ยมาขอโชคให้กับ FC ทางบ้านเนาะมาติดตามรับชมนะท่านผู้ชมถึงจะเป็นกลางวันเนาะแต่บรรยากาศมันก็หลอนนะ เนาะถ้าบริเวณเนี้ยไม่มีใครอยู่ แต่ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นเนินเป็นวัดโบราณเนาะก็จะมีพวกชาวบ้านเขาก็มาใช้อาศัยพื้นที่ตรงนี้ในการจอดรถอะไรกันเนาะวันนี้ผมคนส่องเลขเนาะก็บ่าวคนใหม่อยากจะมาขอโชคที่นี่ให้กับ FC ทางบ้าน อย่าลืมติดตามรับชมนะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นที่นี่เนาะ เดี๋ยวฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยแล้วกันว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรบ้างในที่เราขอโชคขอลาภในที่นี้ไปเนาะเดี๋ยวเราจะส่องตามต้นโพแล้วก็ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ต้นหนึ่งที่เราเคยมาแล้วเห็นเลขชัดเจนเนาะแล้วก็เลขออกด้วยนะสำหรับนี้เดี๋ยวเราไปไหว้ตรงนั้นนะตรงที่ น้องตองยืนอยู่ตรงนู้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้กันนะก็เป็นเจดีย์โบราณตรงนี้ไปครับ ทุกคนด้านนี้จะเป็นเจดีย์เก่าแก่นะครับ ที่เราเคยมาขอโชคให้กับทุกๆคนเนาะก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งท่านผู้ชมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่เราเคยมาขอหวยและเลขเข้านะครับ ฝั่งนี้เนาะ โอ้ยดูสิต้นโพต้นนี้ไม่ใช่ต้นเล็กๆเลยนะทุกคนต้นใหญ่มากนะ
ชั่วโมงบอกกล่าว
เอ้าไหว้แล้วเหรอตอง ตองไหว้แล้วเหรอจะปักเลยวะ โอเค
เราบอกกล่าวเนาะ
สาธุสาธุ
สาธุนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
ครับสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะสาธุ
เราบอกพี่น้องวันนี้พวกเราทั้งสามคนสองช่องนะไปคนใหม่คนส่องเลขน้องต๋องพาลุยด้วยเนาะ
ครับ
พาทุกท่านมา กราบมาไหว้มาขอโชคกับวัดปกล้าง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะเลยเราห่างหาย ไปหนึ่งฤดูคือฤดูฝนซึ่งเราไม่สามารถมาที่นี่ได้พอหมดฤดูฝนปุ๊บชาวบ้านก็ทำนากัน
ใช่
พวกเราก็ <coughs> เลาะคันนามาขอโชคขอลาภให้กับทุกคนเลยเพราะงวดที่แล้วที่เราหยุดไปก่อนนั้นนี่คือเลขเข้าเนาะแล้วเราก็หยุดไป
ใช่แล้วเรามาสองรอบแล้วก็เข้าสองรอบเลย
แล้วก็ตามตำนานคือเราจะมาตามดูว่า
มีรอยงู
มีรอยงูหรือยัง
ก็คือเขาบอกตำนานเนี่ยคือบอกว่าที่เนี่ยมีพญางูใหญ่เฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่ เนาะ
ซึ่งชาวบ้านก็บอกใกล้กับปีใหม่แล้ว
สาธุ สาธุ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูเลยอ่ะ ผมจะปักไว้ท้าทายลมไปเลย
เอาเลย
ลองดูทุกคน ผมจะท้าทายลมไปเลย ดูซิว่าจะอยู่จนถึงเรามาดูได้ไหม สาธุ เหมือน 90 กับ 73 ด้วยไง
75
อ่ะ ตัวเองเห็นเลข 5 เลย นี่เห็นเป็นเลข 3
เออ 75
เห็นเป็น 90 กับ 73 เปล่า แต่ไม่ค่อยชัดเนาะ
ไม่ค่อยชัด
เดี๋ยวไปดูต้นไม้ต้นนู้นไหม
ไปดูต้นไม้
ที่เราเข้า
ที่ต้นงูเขียว ต้นไม้งูเขียวหางไหม้
ไม่ มีต้นหนึ่งที่มันเป็นต้นไม้ที่มันตายแล้วอะ ต้นมะขามอะ
อ๋อ นี่ไง ต้นนี้ไงที่เราได้เลขอะ
ใช่
สามตัวนี่พี่
ต้นโพธิ์ใหญ่ ใช่
เออ ต้นราก ต้นรากไม้อะ
ใช่ ไปดูกัน อันนี้ก็จะเห็นมีรถของชาวบ้านเขาเข้ามา เขาใช้พื้นที่ที่นี่เหมือนกัน ทุกคนก็ในการจอด
พักผ่อน พักผ่อนทานข้าว ช่วงกลางวัน แต่ตรงนี้ก็คนเขาก็อนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่ส่วนกลางเนาะ ไม่มีใคร
ใช่
จับจองไปเป็นเจ้าของทำหรือทำนาเลย นี่ใช่ไหมตรงรากไม้อะที่เป็นเลขอะพี่
นู่นนู่น ต้นนู้น ต้นนู้น ข้างหลัง ข้างหลัง นู้น ต้นนู้น ที่มีผ้าห่มอยู่อะ นู่นอะ ผ้าสีทองห่มอยู่อะ ตรงนั้นอะที่เราเห็นเลข แต่ที่เราเห็นงูก็คือต้นนี้
ใช่ ต้นนี้เห็นงู
ต้นนี้มีงู
เลื้อย
ใช่ แต่ต้นที่ว่ามีตำนานที่มาแล้วเห็นเลขเลยก็คือต้นนี้ ต้นนี้ เห็นไหมล่ะ มีคน
มีคนรับให้
เนี่ย มีคนทำพิธีด้วยเห็นไหม
ขอเลขด้วย
เออ เนี่ยก็รอบนั้นที่เรามาปุ๊บเราเห็นเลขเลย รอยเลขขึ้นเลยทุกคน ประมาณไหว้ มีการไหว้
ไหว้ ไหว้ คือบริเวณใต้เนี่ยเขาบอกว่ามีนะ เป็นโบสถ์เก่า ป้ายตรงนู้นไง 925 ไง ป้ายที่อยู่ตรง
อ๋อ เลขนี้แหละ
เลข เออ ฮะ
เอาเนี่ย เลขเนี้ย เอาสิ เอาขึ้นมา 925 เผื่อมีโชคมีลาภ มองไม่เห็นเลย เลขอะไร
925
925 เนี่ย ต้นเนี้ยที่เขาบอกว่ามีพลังอะไรสักอย่าง มันต้นเนี้ย เห็นไหมมัน เพราะว่าผีมะขามแรงกว่าผีทั่วๆไปด้วยนะ ผีมะขาม
ลมมาปุ๊บ
ลมมาเลย
นี่ไงเนี่ย หก หกอะไร
นี่ 9 มี 1 มี 7 มี 9 179 ใช่ไหม นี่เลข 1 อ่ะทุกคน 1 ไอ้เลข 7 ตัวนี้เลข 9 179 เห็นปะ เนี่ยของผมชัดเลยนะ 179 มีความรู้สึกส่วนตัวนะ ที่เห็นตอนนี้นะครับ 179 นะทุกคน ก็อย่างที่บอก ถ้าใครเห็นเลขอะไรก็บอกเราด้วย นี่เหมือน 7 เหมือนกัน 74 นี่มี 7 อันนี้มี 4 นี่ 1 มี 7 มี 9 เห็นไหมทุกคน เผื่อใครยังไม่เห็นผมชี้ให้ดู มี 1 มี 7 มี 9 อันนี้มี 7 มี 4 นะครับ 74 ไม่แน่นะทุกคน เผื่อเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อุ๊ย ข้างบนนั้นเหมือนเลขอะทุกคน บนนู้น บนนู้น เหมือนเลขเลย เนี่ย ตรงนี้นะทุกคน เหมือนเลขเหมือนกันเนาะ พยายามส่องเลขเนาะทุกคน ผมก็ตามคอนเซปต์ช่องนะ คนส่องเลขนะครับ ผมก็จะพยายามส่องเลขให้กับทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าเห็นเลขชัดๆ ถึงจะบอกนะทุกคน ก็ส่องไปเรื่อยๆ ก่อน หลายคนก็คอมเมนต์ว่าส่องเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะทุกคน นี่ถ้าเข้ามากลางคืนเนี่ยโคตรหลอนเลยนะทุกคน ที่นี่สถานที่เนาะ ก็ยังไม่เจอเลขที่ชัดเจนชัดตานะทุกคน แต่บริเวณนี้น่าสนใจเหมือนกันเนาะทุกคน ท่านผู้ชม ผมเห็นเลขชุดหนึ่งเหมือนกัน นี่ชุดนี้ทุกคน เหมือนเลขเลย มองไกลๆ มันเป็นเลขเลยนะทุกคน นี่ตรงนี้ เฮ้ย แต่มันเป็นรอยขีดข่วนอะไรไม่รู้ทุกคน เหมือนมีอะไรตะกุยไม่รู้เนาะ แต่ตรงนี้ผมมองเป็นเลขนะทุกคน นี่ เห็นไหม รอยขาวๆ อะ ชัดเจนก็ ถ้าเอาแบบชัดเจนชัดตาก็เมื่อกี้แหละทุกคนเนาะ 179 เนาะ แล้วก็ 74 179 74 แต่ตรงนี้เลขนี้ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรเนาะ อย่าลืมตีมาแล้วกัน นู่นนะทุกคน ไป เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้ผมมองไปทางนู้นแล้วผมสะดุดตากับต้นไม้ต้นนี้ กับต้นที่เราเคยเจองูอยู่บริเวณต้นนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมไปดูก่อน ผมรู้สึกเหมือนมีเลขเลยอะทุกคน มองไกลๆ เหมือนเลข 31 เหมือนกันเนาะ เออ ตรงนี้เหมือนเลข 31 311 เลยเนี่ย หรือ 319 ไม่ชัดก็ไม่เอานะทุกคน อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวพามาดูเลขก่อนนะ จุดไว้ใต้ฐานเจดีย์ เป็นเลขนี้ทุกคน 146 146 หรือ 149 นะครับ 146 หรือ 149 ตัดเอานะ 14 16 19 อะไรเอส
กิ่งไม้หล่นมา เมื่อกี้เดินไป
เกือบหล่นใส่หัวเลยเหรอ
เออ ทั้งกิ่งเลย
อุ้ย หล่นมาจากตรงไหนนะ กิ่งไหนนะ
หล่นมาจากกิ่งเนี้ยแหละ กิ่งใหญ่ๆ เนี่ย ตกใจเลย ดีนะใหญ่ มันก็เลยช้า เลยเสียงดัง ก็เลยเดิน
มันค้างกิ่งอื่นอยู่เปล่า
เออ มันค้างกิ่งอื่นอยู่ แล้วเมื่อกี้ลมมันฮือมาไง โอ้ ตกใจเลย
มีเลขเปล่า เกือบโดนหัวพีเอสนะครับ ดูที่มีเลขเปล่า หล่นลงมาแล้วอะ
ไม้หล่นมาใหญ่มาก
ดูก่อนมีเลขไหม
ใหญ่ไงก็เลยเสียงดังก็เลยแบบว่าค่อยๆ หลบได้ นี่หล่นมาเลยนะครับ จากกิ่ง มันห้อยอยู่ตรงเนี้ย เหมือนหักอยู่แล้ว แล้วก็ห้อยอยู่อะ ตรงเตงตรงเตงอยู่ โอ้โห ชัดๆ เนาะ นี่ แล้วนี่มาเป็น 7
พีเอสเห็นเป็น 70
07 ใช่
07 นะครับทุกคน
เดี๋ยวดูอีกเลขนี้จะมีไหม ใช่ 07 07 นี่แหละ ชัดอยู่ 07 นี่แหละ ตัวอื่นก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ที่ไหน เพชรมีเลขลับ
มีเลขลับอีกเนี่ย เอากล้องตั้งตรงนี้เดี๋ยวชี้ให้ดู แล้วก็ส่องไปที่แผ่นหินกันนะ
06
เออ อาชี้นะ
เออ
เออ
069
06 ตรงเนี้ย
90
เออ เหมือนอะไรรู้อีกชุดหนึ่งอ่ะ
เออ
ผมแต่นี่ก็มองเป็น 7 ชัดนะ 06 นี่ชัดมาก
ใช่ 06 ก็ตัวริมมันก็เป็น 9 ได้นะ
เออ ก็เลยวะ 06 ก็ 06
จะบังเอิญเกินไปไหม จะมาอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้สิ ก็เห็นแล้วเนี่ย
ตรงกันหลายจุดเหลือเกิน
ใช่ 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 ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ เลขที่เห็นเนาะ
ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปกร้าง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ก็เป็นโบสถ์เก่าโบราณท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อกี้มีการขอโชคขอลาภ จุดธูปขอเลขจากต้นตรงนู้นนะครับ ที่เป็นเจดีย์โบราณเก่านะครับ ก็จะเป็นเลข
146
146 อ่ะ ก็จะเป็นเลข 146 นะครับ ส่วนที่ผมจะย้ำเนาะว่าผมเห็นเลขที่มันชัดเจนก็คือต้นไม้ที่เป็นต้นมะขามฝั่งนี้ท่านผู้ชมเนาะ ที่ผมเห็นก็จะมีเลข 1 เลข 7 เลข 9 นะครับ 179 เนาะ แล้วก็มี 74 นะครับ ผมก็ชอบเลขนี้มากๆด้วยท่านผู้ชมเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเราเนาะ วันนี้ผมคนส่องเลข บ่าวเอ็กซ์คนใหม่แล้วก็น้องต๋องนะครับ มาขอโชคอยู่ที่นี่ หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคเนาะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็ใครเห็นเลขอะไรที่ชัดเจนก็อย่าลืมนะครับ ตีเลขในคลิปวิดีโอมาให้พวกเราด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้รับโชค มีเงินใช้ในช่วงก่อนปีใหม่นะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้รับโชค สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ